ผลการเสี่ยง
เฮ้ยเก่งเก่ง
รายการจะเป็น
เอาไปแล้วล่ะ
นักกีฬาแมนสามลูกครับ
ผาคอยเอาลูกผาคอยเอาลูกผาเตะเข้าเลย ผาดูลูก ดูลูก อ่ะ เอ้ย
ลงมาลงมา ลงไปแม่ลงไปแม่
ภูผาลงไปลงไป
ลงไปลงไป
ไปโน่นไปโน่น
เตะบอลเป็น
เออภูผายืนอยู่นั่นแหละ
เอาลูกแม่ภูผา
เอออะไร อะไร เออ
อยู่หลังครับ
ไปเลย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 
ผู้ปกครองนะครับ
โอ้มันยืนหลับแล้วบัดนี้พี่น้องแม่เว้ย
ไม่ได้ไม่เอาอะ
แก้วนะครับ
ลงมาลงมาลงมาแต่เจ้า
มันขบวนพาเหรดเสร็จแล้วนะครับถ้าแก้วได้แก้วเลยครับ ถ้าแก้วเด็กหน่อยแรงต่ำนี่ยาก ขอบคุณมากครับ
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าคุยกัน พอพอพอ พออยู่หน้าเขามาเนี่ยอยู่หน้าเขา
ตอนนี้สนาม
ไปไปไป ไปเลยไปเลยไปเลยเออเตะกัน
โอ้โห เกือบไปนะครับ
ผู้การเอาบอลผู้การเอาบอลผู้การเอาบอล ผู้การเอาบอล
เอาละเอาเตะเลย แล้วคุณอาฟุตบอลอยู่บน
โอ้โห เอาละไทยเตะลงไปข้างหน้านี่ครับ
ผู้ตัดสินครับ
ไปเตะเข้าไปเลยภูผาเลยนะ
เจ้าอ้วยมาดิยายไอ้ดวงเจ้าเห็นนางแล้วนะ
ค่ะค่ะเพิ่งลงค่ะ
สนามตะกร้อนะครับมี
หันหน้ามาสิยี่บ่าหันหน้ามาสิ
คุณครูพนมประเสริฐไทยนะครับ คุณครูปีดารัตน์นามโคตรคุณครูหอมหวนเทพจันทร์คุณครูนัทยาถนอมเงินคุณครูพงษ์ฤทธิ์นามโคตรคุณครูสามารถสิงห์ลาภคุณครูรุ่งนภาทอบอุดมคุณครูดารุณีศรีปัญญา คุณครูรัตนาพรยั่งยืนและคุณครูเตรียมใจแข่งขันนะครับ ให้คณะกรรมการสนามตะกร้อไปที่สนามด้วยนะครับ ตอนนี้นักกีฬาพร้อม รอกรรมการนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
อยากนอนอยากนอนอยากนอน
บ้านเธอเป็นอย่างที่ไงนะ ญาติบอล เขาญาติบอลเตะ
อุปกรณ์กีฬานะครับมีใส่เนาะบ้านอุปกรณ์กีฬา
ยี่บ่าออกมาก่อนลูกออกมาก่อนยี่บ่าออกมาเขาจะเตะ
นักเรียนเอาอุปกรณ์กีฬาไปเล่นทั้งหมดเอามาคืนด้วยนะครับ มิน อุปกรณ์กีฬาอยู่ไหนล่ะ
3-5 ส่ง
5-0เก่งเก่งเก่งเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้คู่กันเยี่ยมมากคู่กันสี่ลูกคู่เดียวแล้ว
7-3 ส่ง ได้ค่ะขอแล้วแม่ครับพูดครับ